บ้านทำเมนูอะไรเนี่ย โอ้กุ้งกระเทียมพริกไทยไข่ดาวครับ วันนี้ไข่สุกหน่อยครับ ลูกๆขอครับ โอ้น่ากินอีกแล้ว กุ้งตัวโตมากเลย โอ้กินกับข้าวกล้อง ปกติ ต้องข้าวกล้องอยู่แล้วเลยไม่มีข้าวขาวอยู่แล้ว โอเคสวยงามครับ ไข่ดาวนี่ คนละสองฟองเลยนะครับแต่อยู่ใน ใบเดียวกันใช่ไหมแม่ อ่าครับมา เพราะว่าไข่เล็กเบอร์สอง